สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะไปซื้อของกันนะคะตอน จะเป็นนักข่าวเหรอลูก นี่
僕は鎌田明夫です。
アナウンサーですか？
違います。
<laughs>
まるまるがバツバツがまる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 ですね。
เอาไมค์แม่มาเล่น ขาวหมดแล้วนะคะทุกคนบนภูเขาโน่ ยังมีที่เหลือๆที่เขียวๆให้ดูอยู่นะคะทุกคน เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะเหมาะสำหรับวันทำงานมากๆเลยเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะทำงานที่บ้านกันนะคะทุกคน
うん。
บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะวันนี้นะคะที่นี่เขาจะมีแบบแคมเปญเนาะก็คือซื้อ 1,000 ได้ 1,000 นะคะทุกคนเป็นแคมเปญของอำเภอนะคะที่ จัดให้ ประชาชนอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยไหมคะ เมื่อกี้เราไปซื้อที่หนึ่งมาแล้วนะตรงโฮมเซ็นเตอร์ใช่ไหมมันไม่ได้นะคะทุกคนมันหมดแล้วเขาขายหมดแล้วนะคะกำลังพาอาเกียวมาร้านหนังสือนะคะอยากได้หนังสือ ต้องมานะคะ รีบรีบต้องรีบนะคะทุกคนやっぱりあ終わったอาเกียว <laughs> 販売しましたってเลือกเองนะคะวันนี้ <laughs> พ่อเข็นลูกเลือก ก็จะไปเลือกลดราคามาค่ะทุกคน
グルと言って、
คิดน้ำแม่
できる
パパのジュースはแรกจะไปกินอาหารอินเดียนะคะแม่ก็เลยบอกว่ากินอันนี้ถูกกว่าไหมลูกนะคะนางก็เลยมาเลือกเอาอันนี้パパはลูก เดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำโอเด้งกันนะคะ มาซื้อโอเด้งคนแอบเอาพุดดิ้งใส่อีกแล้วทุกคน แม่ไม่ได้ให้ซื้อพุดดิ้งนะมีคูปองที่สะสมได้รอบที่แล้วนะคะทุกคนมาด้วย สองใบก็ได้จ่ายไปแล้วก็ได้คูปองเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ500 เยนนะคะทุกคน ทำงานช่วยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวちょっと待ってちょっと待ってねこれはこれは誰แม่誰のเจออันนี้นะทุกคนมันถูกมาก มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีจุกไม่มีหัวมันใช่ไหม เขาก็เลยขายราคาถูกนะคะ ไม่เหลือแน่นอนนะคะ ร้านอาหารอินเดียที่เราชอบมากินนะทุกคน นี่นะคะ มาทั้งหมดนะคะ 9,000 เยนนะคะ เราก็จะได้ เงินในนี้มาอีกครึ่งหนึ่งก็ อันนี้ก็เป็นเมืองนะคะทุกคน ทางนี้คือ ท้องฟ้าแจ่มใสดีมากนะคะ ฝั่งนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้ดูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมาดูฝั่งนี้ทีนี้ มืดนะคะ ตอนนี้ก็ ฝนรินนะคะทุกคน หนาวมากทุกคนตอนนี้แม่ว่าอยู่ชั้นไหนแล้วก็วิ่งลงมา แม่ก็ได้วิ่งตามลงมา มีแต่พ่อก็ขึ้นลิฟต์คนเดียว มาดูอันนี้ใหม่นะทุกคน ไอ้ตรงที่เรานั่งดูทีวีมันเปิดติดยากนะคะ ตอนนี้ ก็เลยมาซื้ออันใหม่ อันนี้ก็ราคาประมาณ 6,000 บาทนะคะ ก็มีหลายราคาเลยนะทุกคน เป็นเครื่องทำความอุ่นนะคะ ทุกคนคะ เราว่าจะกลับไปทำงาน ทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้ ฝนตกค่ะทุกคน พยากรณ์อากาศตอนนี้เชื่อไม่ได้เลยจริงๆนะคะ อากาศมันเป็นแบบนี้เนาะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าทำให้ พรุ่งนี้มันแดดนะคะ ไม่ได้ทำวันนี้เดี๋ยว เขาจะทำให้ แต่ว่านั้นก็กลัวเนาะ จริงๆอ่ะเนี่ยไม่อยากให้เขาทำคนเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเผื่อเป็นอะไรมา มันก็เป็นห่วงนะคะ จริงๆอากาศแบบนี้มันก็น่านอนนะคะทุกคน น่านอนนะคะ แต่มันก็ฝั่งนี้มันก็ฟ้าใสดีนะคะทุกคน แต่ฝั่งทางบ้านนั่นน่ะ มันมืดแบบเนี้ย ทุกคนกลับมา
めっちゃでかい。
อาเกียวมาเปิดประตู มาเจอสิ่งนี้นะคะ สงสัยเพื่อนบ้านเอามาฝากอีกแล้วนะคะこんにちは。
もう食べ物すぐってねで、はい。
今持ってきた。
パパさんで
ありがとうございます。
食べないも持ってきてから。
ดีนะคะทุกคน
あと、
ทุกครั้งหนึ่งก็จะห่อให้อย่างนี้นะทุกคน เป็นขนมอาเกียวนี่แหละนะคะ แต่ว่าครั้งก่อนที่มาที่ว่าเดินทางอ่ะไม่ได้เอาให้นะ เพราะเนนลืมนะคะこれ食べてみますか？ヒロさん。いらない？いらないね、静か。好きじゃないですか？食べてみる？食べてみますかこれ。
おいで風ねもん。
え？
で、食べてみないかって今。
食べてみないですか？
うん。
食べる？
うん。
น่าจะกินได้แล้วนะให้食べてみてください。
うまいばいざ。
うん、美味しいですか？
うん。
よかった。ワンティッシュ持ってきて。あきはティッシュちょうだい。ティッシュ。ほら、こんにちはは。
<laughs>
ว่าอร่อยนะคะうまい。
こんにちは。
ほら、こんにちはを言った。栄一さんの
うん。
服。
ああ、そうか。
大丈夫ですか？
大丈夫だ。
แนนกินเสร็จใช่ไหมแนนเอาอันนี้ให้ป๊าป๊าใส่ใช่ไหม เขาก็เอาทิชชู่มาทำให้นะ เขาจะระวังตัวเองมากเลยนะคะทุกคน ไม่ได้แบบว่าไม่ดูเรานะ ส่วนมากเจอมาตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจอแนนนะคะทุกคน เพราะว่าแนนทำงานวันเสาร์ใช่ไหม วันนี้คิดยังไงมาวันอาทิตย์ บ๊ายบาย <laughs> เดินกลับไปแล้วนะคะ บอกว่าจะไปส่งก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ เขามีความเกรงใจนะคะทุกคน ก็นั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะล้อมต้นล้อมบ้านนะคะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเดินกลับไปเองได้นะคะอาริกาโต ก็ มันก็ ปอกนะคะทุกคน แล้วก็ ตัด ให้ได้ตาม ที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยววันนี้นั้นจะทำเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าอยากทำให้มันเหมือนที่แบบเขาขายอะค่ะ ตามร้านเนาะ เหลี่ยม เห็นไหมคะ เป็นเหลี่ยมๆ แต่ว่าที่เขาทำขายเขาจะทำให้มันแบบมันไม่เหลี่ยมอะมันจะแบบ อะไรอะลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมออกใช่ไหมคะ แนนก็จะเอาอันนี้เลยนะคะ ลบเหลี่ยมมันออก ลบไวๆ วิธีการทำไวที่สุดก็คือเป็น เอาอันนี้แหละนะคะ นี่ ลบเหลี่ยมเขาออกแล้วค่ะทุกคน เขาก็จะสวยแบบนี้นะคะทุกคน ทำให้หมดนะคะ ก็จะต้มไว้ตรงนี้นะคะทุกคน พูดถึงถังใส่น้ำมันอันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า 400 ลิตรนะคะ เขาก็จะมาเติม ปีนี้มารอบนึงตอนเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมาเติมเรื่อยๆก็ ปีนึงก็จนกว่าหิมะจะหมดก็เติมหลายครั้งเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เขาจะมาเป็นรอบแบบเดือนนึงมาวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะกำหนดนะคะ มาเติมเนี่ยเขาจะทิ้งบิลไว้นะคะทุกคน แล้วก็ให้ป๊าป๊าไปจ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะทุกคนสำหรับ1ปีนะคะ ที่ปีนี้ อันนี้เป็นข้าวใหม่ของปีนี้นะคะ คนที่เขาเช่านา เขาจะเอาข้าวมาให้นะคะ แล้วก็รับเป็นข้าวเฉพาะของเรากิน1ปี แล้วก็รับเป็นเงินนะคะ ทุกคน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ มาเก็บ เมื่อวานก็เอาไปสีแล้ว1กระสอบนะคะ ทุกคน ก็1ปีเราก็ไม่ได้ซื้อข้าวเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะเก็บไว้ในตู้แบบนี้นะคะ ล็อกไว้ด้วย เรียบร้อยนะคะทุกคน หน้าบ้าน
ちゃんとする、やった。
はい。はい、気をつけて。เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกินกับไอ้นี่นะทุกคน ไปกินกับแจ่วเนาะ นั่นจะเฮ็ดแจ่วพริกกิน โอ้ย แค่นี้แหละ เราปลูกเองเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส นี่ 3หัวพอ เอาหัวไชเท้าแดงไปกินด้วยทุกคน ว้าว นี่ค่ะ สดๆจากสวนเราเลย อ๋อ อันนี้น้อยแล้วจ้ะ นี่ ใหญ่นี่ก็ได้ มา นี่ 2หัว เมื่อกี้เน้นถามคุณลุงที่เอาผักมาส่งนะ ลุงบอกว่าไตกงเนี่ยหรือว่าหัวไชเท้าเนี่ยถึงเอาไว้อย่างเงี้ย มันเน่านะคะทุกคน กินไม่ได้นะ เขาบอกงี้ ครั้งก่อนที่เพื่อนแม่ย่าบอกมันคนละอย่างกันเลยนะทุกคน นี่นะคะ เราก็เรียนรู้กันไปเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ 赤い大根。美味しそうでしょ？違う。เอาหนังสือพิมพ์ห่อไว้นะคะ เพราะว่าถึงเราห่อไปเนี่ย จริงๆเนี่ยก็กลัวหมึกมันซึมเข้า ผักกาดขาวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราจะกินเนี่ย ตรงเนี้ย เปลือกแรกมันนะกินไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราต้องเอาทิ้งอยู่แล้วนะคะทุกคน ฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค เอาไว้ตรงกลาง หัวใหญ่มาก พับหัว พับหาง พับหัว พับข้าง โอเค เราก็ไปเก็บ เก็บใส่ตู้ตรงทางเข้าบ้านนี่นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยเอามากินทีละหัวเนาะ นี่นะคะทุกคนใส่ลงไปในหม้อนะคะ นะคะ นี่ค่ะใส่ลงไป นะคะ นี่ นี่เป็นซุปที่เขาแถมมาให้นะคะ แต่ว่าแนนทำปริมาณเยอะกว่าปกติแนนจะใส่ผงมันไปด้วยนะทุกคนโอเด้งนะคะ ใส่ลงไป นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ของเรานะคะอากิโมมาสเกตะโล
うん。
อากิโอ
食べてい
美味しそうですか？
い？うん。
食べたいですか？食べて。
じゃあ。
パパ、乾杯。はい。ありがとうね。ก็อันนี้นะคะเป็นซาชิมินะคะที่ซื้อมาตอนเที่ยง2แพ็คพันนะคะอันนี้คือ2แพ็คนะคะทุกคน300บาท ก็รวมๆแบบนี้ก็น่ากินนะคะ นี่ ดีงามมากนะคะทุกคน หนาวๆเนาะแล้วเราก็กินแบบนี้กันใช่ไหมทุกคนมันก็ฟินๆนะคะอบอุ่นร่างกายด้วยแอลกอฮอล์3%นะคะทุกคน อันนี้คืออารูโกรุ3%นะคะ อารูโกรุบุน3%ไลจิมาเซรุ
うん。
อาหารเพื่อนนี่เป็นในมือนี่อาหารบ้านเพื่อนก็แซ่บแล้วอ๋อ
で、ママ、中に入ってるこれって何？
โกโบ
ごぼうか。
冬はおでん美味しいね。
うん。やっぱりね、
うん。
こういうおでんより米沢牛の焼肉が一番。
お金ちょうだい。 <laughs> โอ้ยอยากกินเนื้ออยากกินเนื้อโยเนซาว่าแพงๆนะแม่ไม่มีตังค์ให้นะลูกอันนี้คือแบบ มันต้มนานนะทุกคนแล้วแบบว่ามันแบบ มันนิ่มมากนะคะอันนี้อากิโอไทกุงนิจิคังคุไรนิตะซันจิคังซันจิคังตะโตโมกิโดคาราชิอิรุบุคุ卵も食べてนะลูก卵卵はいいなんだよ。ダイエットも卵もいいし。
ให้ กินแต่แค่นี้แหละไม่ต้องกินข้าว แต่ว่าถ้ากินแบบนี้ทุกวันก็ดีนะคะทุกคนเน้นว่าตอนเย็นอะคือเราไม่ต้องกินข้าวแล้วเน้นไข่แทนเน้นต้มไข่หลายฟองเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนยากุดิสกะ
うん。
อันนี้ก็จะเป็นแบบปุกเนาะ ก็ไม่อ้วนนะคะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยเป็นหัวไชเท้าคือเรากิน2-3วันเราก็อิ่มแล้วอะใช่ไหมอยากให้อยากกินแบบอันนี้ก็กินไปได้มันก็ส่วนมากก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะเติมอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน
ママごめん。ママ。
เพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ อันนี้นะหมดพ่อลูกกินหมดแล้ว เติมอันนี้ กับไข่นะคะ อร่อยค่ะทุกคน